น่ะ เอา สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายนัดมาส่องเบิ่งกระเทียมป่าพี่น้องว่ามันสิขึ้นบ่ ขึ้นอีหลีค่ะ ขึ้นอีหลี เห็นแต่เขาเจ้าเก็บไปกิน มื้อนี้กำลังขึ้นค่ะ สิได้เอาไปกินกับป่นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ่ใส่ดอกถุงมือ กำลังงามนะค่ะ ต้นอ่อนๆ พี่น้อง เนี่ย พอดีกินอวบๆ สาวส่ำน้อย สาวส่ำน้อย สาวส่ำน้อยขึ้นใหม่กระเทียมป่าเนี่ย เนี่ย อุ้ย พี่น้องเอ้ย จักหน่อยสิมาเก็บไปคั้นส้ม ตอนนี้เอาไปกินกับป่นก่อนค่ะ จักเป็นคนอีหยังฟ้าว ย่านเขาเจ้ามาหยาดที่ได้บุเต็มป่า <laughs> พี่น้อง <laughs> ผู้สาวส่ำน้อย กระเทียมป่า งามๆ กันพี่น้อง กำลังอวบๆ เลย มันคือผู้ดีคือยายแท้ ออกหลายคนแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้ต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ ป่ามันก็คักเลยเด้จ้านี่ ตอนนี้ปลอดภัย ปลอดภัยทุกอย่าง สะอาดปลอดภัยค่ะ ไม่มีสิ่งแปลกปลอม เก็บเอาจักหน่อยก่อน ให้มันเพิ่นใหญ่จักหน่อย สิเอาไปคั้นส้มเนาะค่ะเนาะ เฮ้ย สะออน สะออนพี่น้อง ผักหนอกก็มี ผักหนอกฝรั่งพี่น้อง เนี่ย เห็นแต่เขาเจ้ากิน นี่เด้อผักหนอกฝรั่งพี่น้อง เนี่ย แม่นอยู่ดินี่ เห็นเพิ่นกินอยู่ค่ะนี่ กอนี่คืองามแท้ ว้าย มางามคือคนตัดแท้เนาะบัดเนี่ยพี่น้อง เฮ้ย งามงามงาม เอาไปกินกับซุปหน่อไม้กับป่นพี่น้อง งามบ่ เอาพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี่ล่ะ พอหอมปากหอมคอ หอมกินกระเทียมป่าก็มีแฮงแล้วล่ะค่ะ ให้มันใหญ่กว่านี้ ยายนัดสิมาถ่ายอีก สิไปคั้นส้มเนาะค่ะเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ